พู่กันยมราชบทที่สามสิบสามอานุภาพตำหนักมารเบกเร้งจากทางน้ำตกเร่งรุดอย่างเดียวเดียวดายตลอดลายทางเบกเร้งใจสับสนวาวุ่นแทบไม่อาจปลุกปลอบสติสัมปชัญญะให้เข้มแข็งได้เร่งซ้อเอี่ยมที่ดาตำหนักม่วงตั้งเปียเกียวนางอสูรเสื้อแดงหลวงผูพันอยู่ในชีวิตของตนอย่างลึกซึ้งเทสลักฝังใจที่สุดย่อมเป็นชออีเฮีย เบกเร้งปรารถนาใครจะเสียบปีกโบยบินรุดสู่หมู่บ้านเมฆผิวพำรำพันความรู้สึกหลังภาคจากหากแต่ว่าในวงนักเลงมันเกิดเรื่องราวซ้ำๆซ้อนๆจนอดหมกมุ่นกังวลไม่ได้ ค่ายสำคัญที่คุกคามถึงความปลอดภัยของวงนักเลงมีป่ามิสันยีวังสารพัดพิษขมอสูรพูดภายยังมีพักหลงแดงนิกายปุสิทธทองเกาะแพ้หุ่นเต้าสมาคมบุผาเหลืองชุมนุมเหยี่ยวครามที่สามารถสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายแก่บุริมตงหวน เงาโลหิตซึ่งเป็นประมุขสำนักเงาโลหิตก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วเสสคารแห่งบูริมก็แสดงตนขึ้นมาสองนาง สิ่งเหล่านี้ล้วนไปสลักชี้บ่งว่ามรสุมระลอกใหญ่ กำลังจะโหมหอบครอบคลุมวงบูริมหวนนึกถึงร่องรอยของบิดามารดาจนบัดนี้ยังไม่ทราบชัด มินำซ้ำให้ต้องรู้ถึงลายนามศัตรู ผู้ประทุษร้ายบิดามารดาไม่พร้อมกันนั้นกระทั่งเรื่องราวที่ฝ่ามือสดาตันเล็งบุญไหววานต่อตนจนบัดนี้ยังไม่ได้กระทำในยามกระทันหันสะทกสะท้อนใจยิ่งนัก มีทราบจะสางขี้คายอย่างไร ที่สร้างความคับแค้นใจแก่ตนคือตนเองนอกจากมีอริบาดหมางกับจอมอสูรแห่งยุคยังถูกเราสำนักมาตรฐานเข้าใจผิดแทบจะรู้สึกว่าใต้ล่าแม้กว้างใหญ่กับมีที่ให้ยืนหยัดทรงกาย มีทราบเดินเหินไปทางเท่าใดเบื้องหน้าสายตาปรากฏเป็นเก่งเล็กหลังหนึ่งโอนเอ็นดุจจะโค่นล้มลงซ้ายมือของตัวเก่งเป็นสุสานรกร้างแถบใหญ่หลุมฝังศพและเกะละกะยังมีโรงศพโผล่ผลออกจากนอกดินเศษกระดูกขาวกระจายเรี่ยราดน้ำค้างในยามเช้ายังไม่เหือดแห้งลมอรุณหอบเอากลิ่นอับชื้นฉุนเฉียวมา เบกเร้งสาวเท้าเข้าเก่งพักร้อนสุดหน้าระบนเก้าอี้สมองขบคิดแต่เรื่องที่ผ่านมาทันใดนั้นเงาดำจุดหนึ่งดิดพุ่งขึ้นจากกลางหลุมฝังศพขายดาวตกร่วงรับจากท้องฟ้า สาดพุ่งตรงมายังเก่งพักร้อนด้านนี้บากายสีดำกรีดฝ่ากาดเป็นเส้นสายพุ่งริ้วลงที่นอกเก๋งนับเป็นตัวเบาที่ปราดเปรียวนัก ผู้มาเป็นคนคุมหน้าด้วยแพรดำร่างบึกบึนผู้หนึ่งไม่อาจเห็นโฉมหน้าได้ประกายตาเย่เยียบสาดลอดออกจากผ้าคลุมหน้าคุกคามคนจนสะสิวด้วยความหนาวเหน็บ เบกเรงสถานใจวูบผุดลุกขึ้นถามไปท่านเป็นใครผู้คุมหน้านั้นกล่าวเสียงเย็นชา ท่านเป็นยมราชพู่กันทอง ข้าพเจ้าคือเบกเรงประเสริฐมาก กาพางลงเข้าไปในอกเสื้อสะบัดข้อมือวูบเหวี่ยงวัตถุหนึ่งลงบนผืนกลางเก๋งดังตึงหันกายผลัดจากไปทันทีเบกเรงงงงันวูบและเห็นบนผืนมีป้ายเด็กรูปทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางยาวประมาณสามนิ้วทิ้งอยู่ป้ายหนึ่งเป็นปากกาเยียบจับจิตบนป้ายเด็กสลักรูปต้นแปะเคียงขนานกันสองต้นระหว่างกลางเป็นอักษรใหญ่โตว่าสีมอนะ เบกเรงก้มกายลงเก็บป้ายเด็กขึ้นพลิกดูอีกด้านหนึ่งเห็นใช้ดินสอสีแดงขีดเขียนอักษรเป็นใจความว่า จำกัดให้ไปรายงานตัวที่เร่งตึงตำหนักมังกรภายในสามวัน เบกเรงงงงันวูบใหญ่นี่เป็นเรื่องราวใดกันสหายหยุดไว้เบกเรงพันตวัดกล้องพร้อมกระถีบเท้าไล่ตามผู้คุมหน้าคนนั้นไป ผู้คนที่เบื้องหน้าแซงไปไม่ได้ยินวิ่งตะเบิงไปโดยไม่หยุดยั้งชะงักแม้แต่น้อย เบกเรงคิดใคร่ทราบรายละเอียดของเรื่องราวดังนั้นทุ่มเทตัวเบาเหินนภาถึงขีดสุดร่างดีดปาดไปดุดเข้าทานุดจากแรงเมื่อพ้นจากเขวสารล้าง ก็ย่นระยะใกล้ปัดชิดฝ่ายตรงข้ามห่างประมาณห้าหกวาเบื้องหน้าสายตาเป็นป่าดึกดำบรรพ์แถบหนึ่งมืดทะมึนวังเวงครอบคลุมอาณาเขตกว้างไพศาลคนคุมหน้าพันเป็นเอวย่อร่างทะลวงเข้าดงไม้ไปเบกเรงไม่คำนึงถึงข้อตักเตือนของวงนักเลงที่ว่าพบป่าห้ามเข้าร่างลอยอยู่กลางอากาศพันงอเอวดีดขวับพุ่งกระสู่สู่ลึกของป่าไม้เสียงกูอันยาวนานพันดังขึ้นคล้ายกับหมาร้องโหยหวนบาดหูยิ่งนัก จากนั้นเสียงกูก็ดังมาจากทั่วสี่ทิศแปดทางคล้ายเป็นสัญญาณตอบรับชวนให้ผู้รับฟังใจสถานหวั่นไหวเบกเรงกำลังขวัญเข้มแข็งดังนั้นถือป้ายเด็กใบนั้นผนึกลมปราณขึ้นคุ้มครองร่างเคลื่อนเข้าสู่ส่วนลึกของดงไม้ ยิ่งล่วงล้ำเข้าไปยิ่งมืดครึ้มวังเวงทันใดนั้นเสียงวิถาม้าตะลุยตะเบิงดังขึ้นจากทั่วสี่ทิศแปดทางปรากฏม้าพ่วงพีห้าหกตัวโหมทะยานออกมาบนหลังมานั่งตะงานโดยบทชุดขาวผมยาวสยายปะบ่า ท่ามกลางบรรยากาศไอเวกวังเวงขายดังเป็นวิญญาณพูดภายลอยเด่นอยู่ม้าพุ่งพีพอกระจายอยู่รอบข้างเบกระเดงก็หยุดยั้งชะงักไว้หาได้เคลื่อนไหวไม่ ท่ามกลางบรรยากาศที่เวกวังเวงม้าพุ่งพีและผู้ควบขับชุดขาวสามารถข่มขู่ขวัญผู้คนจนกระเจิดกระเจิงได้เบกระเดงกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า นี่หมายความว่าอะไรโซ่ลึกของดงไม้ปรากฏซุ้มเสียงหนึ่งดังออกมาว่า ส่งป้ายเด็กเชื้อเชิญด้วยกุศลเจตนาท่านก็รุดไปตามกำหนดนัด เบกเรงก้มลงมองป้ายเหล็กในมือวบหนึ่งกล่าวว่าท่านเป็นใคร เราหัวหน้าตำหนักเป็นผู้รับคำสั่งจากนายเหนือให้ส่งมอบป้ายเหล็กต่อท่านเบกเรงกล่าวอย่างสงสัยใจแต่ข้าพเจ้าไม่รู้จักสถานที่นัดพบจะให้ไปได้อย่างไรสถานที่นัดพบนั้นท่านก็ได้ไปแล้วสมควรทราบกันอย่างดี ข้าพเจ้าเคยไปแล้วกล่าวถึงตอนนี้พันฉุกใจได้คิดลองโพ่งว่า หรือนายเหนือท่านคือเจ้าของป่ามิสันยี ไม่ผิดเป็นเจ้าของป่ามิสันยี เบกเรงใจฐานหวั่นไหวสถานที่ซึ่งตนเคยไปยอมหมายถึงดงไม้ที่พบกับฝ่ามือสลาตันเล้งบุญคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามจะส่งป้ายเด็กเชื้อเชิญตนไป สำหรับกับป่ามิสันยีเบกเรงยังไม่ทราบต้นตอความเป็นมาและหลักวิชาฝีมือของฝ่ายตรงข้ามนับเป็นค่ายสำนักที่ได้รับยากจะอย่างอย่างแท้จริง เบเรงขบคิดในใจ ฝ่ายตรงข้ามสามารถส่งป้ายเหล็กต่อเราแสดงว่าป่ามิสันยีเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของเราตลอดเวลาแม้ไม่รุดไปตามนัดก็ทำไม่ได้ภายในสามวันก็จะรุดสู่ป่าไม้แถบนั้นอันไปตั้งตำหนักมังกรสักราพร้อมกันนั้นหาไทยต่อกับฝ่ามือสราตันเล้งเล่ากอดูว่ามีข่าวคราวใดหรือไม่ พอได้คิดส่งเสียงกล่าวว่า ในเมื่อเป็นป่ามิสันยีเรียกหาข้าพเจ้าย่อมต้องในรถไปตามนัดบัดนี้ขอลาไปก่อนไม่คาสมเสียงในส่วนลึกของดงไม้พันดังว่า ท่านเมื่อมาแล้วยายไม่อยู่ชมดูเรื่องอันสนุกสนานเล่าเบกเดงไม่ทราบไฟตรงข้ามกำลังเล่นลวดลายใด ดังนั้นทวนคำว่า เรื่องสนุกสนานเป็นเรื่องใดกัน ส่วนลึกของดงไม้แววเสียงฝีเท้าม้าดังขึ้นม้าพงผีตัวใหญ่บรรทุกบุรุษชุดขาวหน้าคมแพรดำผู้หนึ่งได้ปรากฏออกมาเหล่าคนชุดขาวบนหลังม้ารอบบริเวณพากันน้อมกายกล่าวว่า น้อมพบท่านหัวหน้าตำหนัก ม้าพงผีที่บรรทุกบุรุษชุดขาวคลุมหน้าเคลื่อนตรงมายังลานว่างซึ่งเบเกเรงยืนหยัดอยู่ดังนั้นเบเกเรงจึงเห็นว่าด้านหลังมีเงาร่างหนึ่งขูดข่วนไปตามพื้นดินติดตามมาด้วย ที่แท้ในมือขวาของบุรุษชุดขาวคลุมหน้ารวบจับเชือกยาวเส้นหนึ่งส่วนปลายรัดพันรอบกายเงาร่างนั้นอย่าเมื่อมาพุ่งผีเคลื่อนไหวก็ฉุดเงาร่างนั้นขูดไปตามพื้นดินตามมาโสมเสียงของคนชุดขาวคลุมหน้าดังมาอีกว่าเบ้เสี่ยวเฮียบรู้จักบุคคลนี้หรือไม่ ในดงไม้มืดครึ้มดันลาง ตอนแรกเบ๊กระเด้งจดจำเงาร่างที่ถูกข่วนลากกับพื้นไม่ได้ อย่าเมื่อเพ่งตามองไปถึงอุทานออกมาอย่างแตกตื่น เงาร่างนั้นหาใช่ผู้ใดอื่นหากแต่เป็นยอดในมือผู้เทิดทูนคุณธรรมป่าปนเข้ากระบวนการอสูรร้าย ฝ่ามือสลาตันเด้งบุญ ฝ่ามือสลาตันเล็งบุญตอนนี้สองตาไร้ประกายใบหน้าแปรเปลี่ยนไปซีดเผือดแสดงว่าพลังมือถูกทำลายเสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริ่งร่างถูกขูดข่วนกับผืนจนผิวหนังปีแตกโลหิตหลั่งไหลอเนจอนาสุดจะทนดูบุรุษชุดขาวข่มหน้าหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า เบ้เสี่ยวเฮียบเมื่อส่งเสียงอุทานถ้าก็ยืนยันว่ามีส่วนสัมพันธ์กับมันแน่แล้ว เบกระเด้งใจพุ่งพ่านสับสนคำหนึ่งขึ้น ฝ่ามือสลาตันเล็งเล่ากอคงเปิดเผยพิรุธถูกป่ามิสัญญีพบเห็นกลับกลายเป็นเฉลยผลสุดท้ายน่ากลัวเลวร้ายสุดคาดคิดเหตุไม่คาดหมายนี้สุดที่เบกระเด้งจะคาดคิดมาก่อนยามกระทันหันมิทราบทำอย่างไรได้บุรุษชุดขาวข่มหน้ากล่าวอีกว่า ประมุขพวกเราบอกว่าคราก่อนเบเสี่ยวเฮียบให้เกียรติไปยังตำหนักมังกรเราไม่ได้ตะเตรียมต้อนรับรู้สึกเสียมารยาทยิ่งมีแต่ฝ่ามือสลาตันเด้งบุญที่ทำการติดต่อกับท่าน บัดนี้จึงให้สองท่านมาพบผ่านคาดว่าเบเสี่ยวเฮียบคงจดจำมันได้กระมัง เบกเร้งพอฟังก็ทราบว่าเจตนาแท้จริงของฝ่ามือสลาตันเด้งบุญถูกฝ่ายตรงข้ามล่วงรู้แล้วจริงๆแต่นั้นคมจิตใจกล่าวเสียงเย็นชา พวกท่านคิดทำอย่างไรกับเล้งใต้เฮียบ ตามคำสั่งของประมุขเราฝ่ามือสลาตันเล้งบุญป่าปนเข้ามาด้วยเจตนาลึกล้ำคิดโค่นป่ามิสัญญีดังนั้นทำลายพลังมือทั้งมวลมันไปพร้อมก็สืบทราบว่าเบเสี่ยวเฮียบท่องเที่ยวถึงที่นี้จึงมอบเฉลยต่อเบตึงตำหนักอาชาเราส่งป้ายเหล็กไปเชิญชวนท่านมาชมดูพิธีลงโทษศิษย์ทรยศ เบขเดงสถานใจรุนแรงคำหนึ่งขึ้น ที่แท้ฝ่ายตรงข้ามวางแผนลึกล้ำส่งป้ายเหล็กเชิญชวนล่อลวงละมายังตำหนักอาชา ขบคิดถึงตอนนี้พันตวัดว่าปล่อยคนหัวหน้าตำหนักอาชาหัวเราะพังกล่าวว่าก็ได้เห็นแก่หน้าเบเสี่ยวเฮียบจะปลดปล่อยฝ่ามือสลาตันสักคราเบกระเด้งกับหงงันวูบคิดไปถึงว่าฝ่ายตรงข้ามจะยอมปฏิบัติตามและเห็นหัวหน้าตำหนักอาชากระตุกมือเบาเชือกยาวที่รัดพันร่างฝ่ามือสลาตันพันผ่อนคลายพุ่งกลับมาในมือมันฝ่ามือสลาตันเล็กบุญแสดงว่าได้รับบอบช้ำมิน้อยยามกระตันหันกลับไม่สามารถตะกิตะกายขึ้นจากพื้นมา หัวหน้าตำหนักอาชากระตกม้าคู่ขาถอยห่างออกจากวงอย่างแช่มช้ากล่าวว่า เล้งบุญยายไม่รีบหนีเอาชีวิตรอด ฝ่ามือสลาตันเล้งบุญขยับแขนขาที่ดนลุกขึ้นมาเบกเร้งจึงสะกิดเท้ามาพงเข้าประคับประคองมันหัวหน้าตำหนักอาชาพันบกมือตวาดว่า ลงมือเสียงฝีเท้าหมาพันดังสนั่นหวั่นไหวหมาพุ่งผีที่ยืนสงบอยู่ทั้งหกตัวพากันโถนทะยานเข้าหาฝ่ามือสลาตันอย่างรวดเร็วเบกเรงรู้สึกมีพลังลมพุ่งผ่านกายไป ทวงท่าจึงชะงักงันไปวูบและเห็นคนชุดขาวบนหลังม้าล้วนตะปบเชือกยาวจากอานม้าสะบัดใส่กลางอากาศดังขวับก็เกิดเป็นเงาบ่วงบาดซับซ้อนของระบบร่างฝ่ามือสลาตันเล็งบุญทันทีเบกเรงสถานใจอย่างแรงตวาดว่าหยุดมือร่างพุ่งโถมไปยังกลางวงทันทีแววเสียงแผ่ร้องดังแหบโหยแต่แล้วก็ขาดห่วงไปอย่างกระทันหันวงบาดหนึ่งของระบนลำคอฝ่ามือสลาตันผู้ลงมือก็กระตุกบังเหียนม้าห่อตะบึงไปอย่างเบื้องหน้าฝ่ามือสลาตันเล็งหมุนส่วนเซธราไปตามแรงฉุดกระชากล่างล้มปุ๊บลงขูดลากไปตามพื้นดินบ่วงที่รัดคอหอยไขดังหัดมัจจุราชบีบเค้นลมหายใจเริ่มขาดหายไปในตอนนี้ฝ่ามือสลาตันสูญเสียพลังมือไปสิ้นมีสภาพไม่ผิดกับคนธรรมดาในเลยทนทานรับการลงโทษทันเยี่ยงนี้ได้มือเท้าพันชักกระตุกอย่างรุนแรงขาดจะตายไปทันทีขณะนั้นร่างของเบกเรงโถมระริ้วมาถึงพันตวัดก้องรองขึ้นสะบัดฝ่ามือกระแทกใส่คนชุดขาวบนหลังม้าผู้นั้นคนชุดขาวนั้นกระตุกบังเหียนเบาม้าพุ่งพีก็พุ่งตรงไปเรียงลบจากพลังฝ่ามือรั้งบงบาดกลับคืนเบกเรงกวาดตาไปและเห็นฝ่ามือสลาตันเล็งบุญฟุบแน่นิ่งกับพื้นเสียชีวิตไปเนิ่นนานแล้วเดินล่างแปดเปื้อนไปด้วยโลหิตสดๆสยดสยองสะเทือนขวัญยิ่งสองตาเบกเรงแปรเปลี่ยนเป็นแดงฉานคู่คำรามว่าพวกท่านไร้สัจจะวาจาโหดเหี้ยมอำมหิตนักหัวหน้าตำหนักอาชาก้าวยังเฉยชาฝ่ามือสลาตันเลงบุญมนุษย์จากนี้เอาชีวิตรอดเองไหนเลยตำหนิว่าเราไร้สัจจะได้ เบกเรงหวนนึกถึงฝ่ามือสลาตันเร้นกายในป่ามิสันยีสิบกว่าปีพอเพื่อขี้คายบรรภัยให้กับวงนักเลงมีคาดกับต้องพีชีวิตก่อนที่ปณิธานจะสำลิดผลดังนั้นมาเกิดเพลิงโทสะลุกฮือโหมตวาดว่า คืนชีวิตเลี้ยงเล่ากอเรามาในเสียงตวาดพงใส่หัวหน้าตำหนักอาชาทันทีหัวหน้าตำหนักอาชาส่งเสียงร้องดังยาวนานมาพุ่งพีทั้งเจ็ดตัวพันห่อตะเบิงเป็นวงกว้างโอบกระนาบอยู่รอบกายเบกเรงเบกเรงรู้สึกมีพลังลมอื้ออึงอยู่รอบกายเงาม้าพุกพ่านสับสนเกือกม้ายามกระทบผืน ย่ำและรัวไปครึ่งเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นที่แท้ตำหนักอาชาผ่านการฝึกปือวิชัยมืออีกแบบหนึ่งรู้ในความสามารถในการบังคับม้าอย่างยอดเยี่ยมใช้บงบาทได้อย่างชำนาญ ยามนี้ดำเนินวิธีทยอยจู่โจมไม้สยบเบกเร้งเอาไว้เบกเร้งรู้สึกตาลายพังพายไปชั่วขณะพันเห็นมาพุ่งพีสองตัวทะยานออกจากกลุ่มพงหาจากทางซ้ายขวามือขวากวัดแกว่งบ่วงบาทก็เกิดไปเสียงดังเวิดเหวอของระบบศีรษะเบกเรงเบกเรงพึ่งสถานใจวูบบ่วงบาทก็รออยู่เหนือศีรษะแล้ว ดังนั้นโดลานถลันเบี่ยงมาด้านข้างยื่นมือตะปบปราดอย่างฉับไวถ้าตะปบพอใช้ออกก็ขวาจับบ่วงบาทอันหนึ่งเอาไว้ได้ส่งเสียงตวาดบ้า ลงมา พางแผ่พุ่งกำลังใส่ข้อมือกระตุกคราหนึ่งคนชุดขาวที่กุมบ่วงบาดอันนั้นก็ลอยดิ้วขึ้นจากหลังม้าลงลงลงสู่พื้นทันที พลังกระชากเบกเร้งคราวนี้รุนแรงยิ่งส่วนที่คนชุดขาวนั้นจะควบคุมสภาวะตัวเองได้เป็นเพศะอยู่ร่างเท้าอยู่บนกระแทกกับพื้นดังสนั่นหวั่นไหวหาโลหิตสาดกระจายเสียชีวิตโดยไม่แผดร้องครวญครางแม้แต่น้อยคนของตำหนักอาชาล้วนตวาดอย่างเดือดดาลคนชุดขาวที่จู่โจมพร้อมกับผู้ตายพันควบม้าโถมตรงเข้าหาเบกเร้งดุจสายฟ้า เบกเร้งแววเสียงม้าร้องดังก้องพอเงยหน้ามองไปม้าพุ่งผีนั้นก็พุ่งถึงเบื้องหน้าแล้วยกขาหน้าทั้งสองขึ้นสูงหมายเหยียบย่ำใส่ร่างเบกเร้งเบกเร้งใจเขม็งตึงเครียดพริบตาที่รวดเร็วกว่าประกายไฟ รีบทิ้งร่างลงบนพื้นเกือเก้งไปทางด้านข้างอย่างเร่งร้อนรู้สึกว่าพื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงที่แท้เกือกม้าทั้งสองล้วนเหยียบย่ำลงกับพื้นห่างจากร่างไม่ถึงสองเทีย เบกเร้งดีดกายขึ้นอย่างรวดเร็วทะดันวูบไปที่ดังม้า ฝ่ามือสะบัดออกใช้ด้วยท่วงท่าหัดตรงก่อเกิดเป็นแม่หมอขาวห่อหุ้มฝ่ามือข้างหนึ่งกระแทกตรงไปคนชุดขาวบนหลังม้าผู้นั้นเข้าเจียวเบกเรงต้องเสียชีวิตภายใต้เกือกม้าแล้วคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามจะกิ้งกายหลบเลี่ยงพอกระจู่โจมใส่กลางหลังพลังฝ่ามือพอทะลักทลายถึงก็ประทับถูกแผ่นหลังมันอย่างถนัดถนีได้ยินเสียงโคมกึกก้องทงท่าหัดตรงกระแทกกระดูกสันหลังมันหักสะบั้นแผดร้องได้เพียงคำเดียวก็ฟุบล่างอยู่บนคอม้าขาดใจตายไปทันที หัวหน้าตำหนักอาชากูร้องอย่างเดือดดาลเงามาพุ่งสับสนมาพุ่งพีที่หลงเหลือสี่ตัวก็พงชวัดเฉวียนอยู่ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังเบกเรงกวาดแกว่งบวงบาดรอกาดจู่โจมเบกเรงได้เห็นฝ่ามือสดาตันเด้งบุญต้องเสียชีวิตตายไปต่อหน้าเพิงอำมหิตถึงกับลุกฮือโหมแม้ตกอยู่กึ่งกลางวงล้อมกลับไม่หวาดหวั่นพรั่นพรึงในห่วงสมองมีแต่ความคิดประการเดียว ฆ่าคนประดานี้ให้หมดสิ้นล้างแค้นให้กับเล้งเล่าก่อ แววเสียงดังเวิดใหญ่ วงบาดอันหนึ่งขอลงมาจากด้านหน้าอย่างว่องไวเบกระเด้งเบี่ยงร่างท่อนบนไปด้านข้างแต่ยังไม่ทันไขว่ขวาบ่วงบาดอันนั้นทางซ้ายมือก็ปรากฏบ่วงบาดอีกอันหนึ่งขอลงมาเบกระเด้งทุ่มเทสมาธิอยู่กับบ่วงอันแรกพอเห็นเงาบ่วงอันที่สองขอลงมาจึงไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ลีตวัดฝ่ามือกระแทกออกทางด้านข้างไม้ปัดบ่วงบาดนั้นพ้นไปแต่ทว่าปฏิกิริยานี้อย่างชักช้าไปโวรู้สึกปวดชาที่ข้อมือซ้ายบ่วงบาดนั้นของตัวลงบีบรัดแน่นเข้าทันทีเบกเร้งสะบัดข้อมือโดยแดงคนชุดขาวที่ใช้บ่วงนั้นพันใช้สองเท้าหนีบท้องมามาพุ่งพีก็พุ่งทะยานไปเบื้องหน้าดุจเกาทันข้อมือซ้ายเบกเร้งถูกบ่วงเชือกรัดพันร่างจึงสวนเซถลาไปตามแรงฉุดกระชากความเร็วของม้ายามทะยานออกทำให้สองเท้าสะดุดกันเองจนต้องล้มฟุบกับพื้นคนชุดขาวนั้นเดี่ยวหน้ามาและเห็นเช่นนั้นอีกมือหนึ่งก็กระตุกบังเหียนเร่งม้าคู่ขาพุ่งปราดไป ร่างของเบกเรงเสียดสีกับพื้นดินโดยแรงเสื้อผ้าถึงขาดกระรุ่งกระริ่งผิวเนื้อขูดข่วนกับพื้นจนโลหิตไหลซึมเป็นสภาพที่ทุรักทุเลยิ่งนักคนชุดขาวนั้นทางหนึ่งกระตกหมาพุ่งไปทางหนึ่งเหลียวหน้ามาจับจ้องเบกเรงบนพื้นแผ่เสียงร้องฮาฮาอย่างภาคภูมิลำพองเบกเรงเบิ่งตามองไปและเห็นฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้ใช้บ่วงรัดคอหอยฝ่ามือสระตันเร่งบุญนั่นเองโทสะยิ่งฮือโหมสุดระงับ เลือนร่างของตนยังขูดลากไปตามพื้นไม่หยุดยั้งเบกเรงคบกรามกรอดลงมือขวาที่ยังเป็นอิสระเข้าไปในอกเสื้อจากนั้นสะบัดมือไปวูบขวับประกายสีทองสายหนึ่งกรีดฟ้าอากาศไปพุ่งขึ้นจู่โจมต่อคนชุดขาวบนหลังม้าโอ้ยเสียงแผดร้องพันดังพู่กันขนาดเล็กของเบกเรงปักตึงใส่ดวงตาข้างหนึ่งของคนชุดขาวนั้นประกายโลหิตสาดกระเซ็นร่างกิ่งตกลงจากหลังม้าบีดกายไปมาอย่างทุรนทุรายเบกเรงรีบผุดลุกขึ้นยืนแกะบ่วงบาดออกจากข้อมือซ้ายขณะเดียวกันคนชุดขาวนั้นก็แน่นิ่งเงียบงันไปติดตามพวกพ้องสู่ปรภพแล้วหัวหน้าตำหนักอาชาและเห็นบริวารฝีมือเข้มแข็งถูกฆ่าทิ้งไปสามคนจึงยกมือขึ้นสูงโบกไปสัญญาณเพราะกระตุกบังเหียนควบมาพุ่งหาเบกเรงทางด้านตรงเพบตานั้นได้ยินฝีเท้าดังถี่ยิบมาพุ่งผีอีกสามตัวถูกควบขับมาเคียงขนานกับหัวหน้าตำหนักอาชาเคลื่อนเป็นแถวเดียวพุ่งเข้าใส่เบกเรงเกือกมาทั้งสิบกว่าข้างพอกระหน่ำลงบนพื้นมาเกิดเป็นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวผงคีปิวขาขุงหัวม้าเชิดขึ้นสูงควันขาวพุ่งออกจากจมูกนับเป็นสภาพที่คมคูขวัญผู้คนจนสถานหวั่นไหวเบกเรงเห็นม้าทั้งสี่ตัวล้วนถาโถมมาโดยพร้อมเพรียงกันหากไม่ถลันหลบหลีกก็จะถูกเกือกหมาเหยียบย่ำจนหรือร่างแหลกเหลวทันทีเบกเรงส่งเสียงกูดังกังวานผ่านสะกิดเท้าโผล่พุ่งกายขึ้นกลางอากาศรู้สึกมีพลังลมพุ่งผ่านใต้เท้าหมาทั้งสี่ตัวล้วนควบผ่านไปอย่างรวดเร็ว หัวหน้าตำหนักอาชาและพวกรั้งบังเหียนหันหัวม้ากลับหมายจู่โจมใส่เบกเรงอีกคราล่างที่กลางอากาศของเบกเรงพันเตียงกาตลบหนึ่งฉีดมือจู่โจมก่อนศีรษะอยู่ล่างเท้าอยู่บนโถมเรียวลงพร้อมกับสะบัดมือซ้ายอย่างเร่งร้อนพู่กันขนาดเล็กทยอยซัดจู่โจมไปสองด้ามขณะเดียวกันฝ่ามือขวาก็กระแทกกระทันลงผนึกลมปานน้ำฝากดลงใส่ โอ้ยโอ้ย สองในสามคนชุดขาวถูกพู่กันขนาดเล็กรัดถูกร่างลงรีลงจากหลังม้าเสถลาถอยกระแทกกับพื้นที่ด้านข้างแววเสียงดังโครมพลังฝ่ามือของหัวหน้าตำหนักอาชาปะทะฝ่ามือกับเบกเร้งคราหนึ่งร่างที่นั่งอยู่บนหลังม้าถึงกระส่ายโงนเงนแต่ยังทรงกายไว้ได้ไม่ล้มลงเบกเร้งก็ถูกพลังกระแทกสะท้อนจากฝ่ายตรงข้ามจนทิ้งร่างลงสู่พื้น ส่วนเซไปด้านหลังสองก้าวจึงยืนหยัดได้กลางอากาศปรากฏเงาบ่วงลอยเด่นอยู่บริวารตำหนักอาชาที่หลงเหลืออีกคนหนึ่งโชคโฉกาศของบ่วงลงเบกเร้งเผชิญกับการจู่โจมกระหน่ำจากฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลามิมีโอกาสพักผ่อนหอบหายใจสูญเสียเรี่ยวแรงไปอักโข ยามนี้ได้แต่กัดฟันรวบรวมกำลังภายในขึ้นกระแทกฝ่ามือตรงไปเสียงโครมดังกึกก้องบงบาทของคนชุดขาวไม่ทันของลงโตเองก็ถูกฝ่ามือฟาดใส่กระอักโลหิตเป็นฟูฝอยร่างไปเรื่อยลงจากหลังม้า ลวงหล่นลงที่ซึ่งห่างไปวาเศษเบเร่งหันขวับไปยังหัวหน้าตำหนักอาชาแต่ยังไม่ทันเคลื่อนไหวหัวหน้าตำหนักอาชาก็ตวาดว่า ยมราชพู่กันทองเจ้าคอยดูไปเถอะสองเท้าหนีบท้องม้าควบขับอาชาทะลวงออกนอกดงไม้ไปเบกเร่งเบินสายตาไปยังซากศพฝ่ามือสลาตันเล็งบุญบังเกิดความระทดหดหูใจจนน้ำตาเออคอเบ้าเพิ่มพำขึ้น เร่งเง่ากอไปทานอันใหญ่ของท่านไม่ทันสำเร็จผลก็ต้องจบชีวิตไปก่อนผู้น้องสาบานว่าจะต้องทำลายล้างป่ามิสัญญีให้จงได้ จบคำลงมือขุดเป็นหลุมลึกแห่งหนึ่งกบฝังซากศพฝ่ามือสลาตันไว้ ผู้กล้าหาญที่มีจิตใจระอุแห่งยุคในสุดก็ได้พุทธาเท่ากับล่างอาศัยอยู่ที่นี้ไปตลอดกาลนาน